สุดหรูที่หญิงรฐาไว้วางใจเลือกให้เป็นเครื่องประดับในวันแต่งงานออร่าวิบวับสวยตรึงตาตรึงใจ เรียกได้ว่าเป็นอีกคู่รักที่ได้ลั่นระวังวิวาแสนอบอุ่นสำหรับนักร้องนักแสดงสาวมากความสามารถหญิงรฐาและแฟนหนุ่มนักธุรกิจตุลตุลยเทพที่ได้ฤกษ์เข้าพิธีวิวาไปเมื่อวันที่ 65 ที่ผ่านมา ซึ่งต้องบอกเลยว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวหล่อสวยกันจนต้องอ้าปากค้างสมกับที่หลายคนตั้งตารอชมกันเลยจริงๆเลยเพราะนอกจากชุดเจ้าสาวที่สวยสง่าดูเรียบหรูแล้วต้องบอกเลยว่าเครื่องประดับเพชรบนตัวของเจ้าสาวคนสวยก็เปล่งประกายวิบวับ บแต่ก็เสริมลุคให้ชุดเจ้าสาวยิ่งดูสวยมากยิ่งขึ้นแบบฉบับที่ว่าน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ของจริง และสำหรับเครื่องประดับเพชรที่สาวหญิงเลือกใช้นั้นก็คือแบรนด์เพชรชื่อดังของเมืองไทยอย่าง Jubilee Diamond ที่สาวหญิงรฐาใช้งานอยู่เป็นประจำตั้งแต่การดีไซน์แหวนมั่นสุดเก๋สู่เครื่องประดับเพชรในวัน Facebook โดยได้พูดถึงเครื่องเพชรชุดนี้ว่า ขอบคุณภาพจากอินสตาแกรม REALYINGRHATHA และ Facebook Jubilee Diamond Thailand นี้ได้ถูกรังสรรค์ความพิเศษบ่งบอกถึงรสนิยมของเจ้าสาวคนสวยเปล่งประกายที่สุดเพื่อวันสำคัญซึ่งแบรนด์นี้เลือกใช้เพชรคุณภาพที่ดีที่สุดจากเมืองแอนเวิร์ปประเทศเบลเยียมโดยเครื่องเพชรชุดนี้นั้นรวมมูลค่ากว่า 8 หลักกันเลยทีเดียว